อากาศดีท้องฟ้าแจ่มใส ขอทักทายเพื่อนๆด้วยดอกไม้สวยๆที่บ้านค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ จะพาทุกคนไปเก็บผักกาดก้านขาวกันค่ะ ตามมาเลยนะคะ
ผักกาดก้านขาว ชื่อในภาษาเยอรมันเรียก Raps รสชาติคล้ายกับผักกาด และก็คล้ายกับผักกวางตุ้งค่ะ เป็นพืชที่กินได้ มีรสชาติหวาน รสชาติหวานของผักนี่แหละค่ะ จะทำให้มื้ออาหารนั้นๆอร่อยเพิ่มมากขึ้น ส่วนดอกจะมีสีเหลืองสด ถ้าเกิดบานพร้อมกันเต็มทุ่งนะคะ จะสวยมากๆเลยค่ะ
และนี่เลยค่ะเพื่อนๆ ดงผักกาดก้านขาวค่ะ วันนี้ตั้งใจจะเก็บนะคะ ผักกาดก้านขาวเอาไปลวกจิ้มกับน้ำพริกนะคะ แล้วก็เอาไปลวกใส่ในก๋วยเตี๋ยวด้วยค่ะ มาเก็บไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เลือกเอายอดอ่อนค่ะ
ประโยชน์ของผักกาดก้านขาวนั้น เป็นแหล่งใหญ่อันดับสามที่ใช้ในการผลิตน้ำมันพืชของโลก และน้ำมันจากผักกาดก้านขาวยังใช้ในการผลิตไบโอดีเซลได้อีกด้วยค่ะ
สวยมากเลยค่ะ เลือกเอาที่ดอกตูมๆนะคะ ยังไม่บานเนาะ
ผักกาดก้านขาวยังมีชื่อพื้นเมืองอื่นอีกด้วยนะคะ เช่นผักกาดมูเซอ ผักกาดยาง ผักกาดคออ่อน สำปะสี หลำปะสี ผักปลิว ผักกาดหัวงอก หญ้าดอกฟุ้ง และชื่อที่น่ารักอีกชื่อนะคะที่เรียกกันในภาษากะเหรี่ยง คือสะเบเด๊าะค่ะ
นี่เลยจ้า เป็นยังไงคะเพื่อนๆ สวยน่ากินไหมจ๊ะ ดีมากๆเลยค่ะ ถ้าสมมุติเพื่อนๆคนไหนสงสัยนะคะ ว่าเอ๊ะเขาฉีดยาหรือเปล่านะคะ คือที่นี่มันดีตรงที่ว่าเรารู้จักกันทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ เขาก็จะมีการพูดบอกเล่ากันนะคะ ว่าเออวันไหนที่จะมีการฉีดยาผักนะคะ แต่สำหรับตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ฉีดยานะคะ สามารถนำไปรับประทานไปปรุงอาหารได้ค่ะ มั่นใจปลอดภัยได้เลยค่ะเพื่อนๆ สวยมากเลยค่ะผักมีเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องรีบเก็บนะคะ เลือกเอาได้เลยค่ะมองจากไกลๆก็เห็นแล้วนะคะ ว่ายอดอวบมากเลยจ้ามีดคมๆนะคะ เก็บสนุกสนุกค่ะเพื่อนๆ เหมือนมอบช่อดอกไม้ให้กับตัวเองเลยค่ะ สวยมากเลยจ้าเป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ชอบไหมคะ เก็บแป๊บเดียวนะคะ ก็เต็มกำมือแล้วค่ะ เห็นผักแบบนี้นะคะ คิดถึงเพื่อนๆพี่น้องที่บ้านเรามากเลยค่ะ อยากให้ทุกคนได้กินไปด้วยกันนะคะ ผักเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องสถานีตัวเล็กต่อไปด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย